คุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะได้มอบเงินก้อนโตเนาะเซอร์ไพรส์ปู่กับย่าเขาโอ้โหเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็กตัญญูมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าประสบการณ์น้องเพลงในสายงานนี้เนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ก้าวแรกที่น้องเดินเข้ามาบนเวทีของแพรวพราวแสงทองค่ะเรียกได้ว่าพัฒนาการของน้องเนี่ยก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกเนาะในการให้ของขวัญปู่กับย่าเนี่ยค่ะแล้วก็ครอบครัวค่ะน้องเนี่ยค่ะสร้างบ้านแล้วก็ปลดหนี้ให้ครอบครัวก็นับครั้งไม่ถ้วนแล้วเหมือนกันมีของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตอย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถหาตังค์สร้างบ้านได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนเนาะแต่น้องเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคดราม่าต่างๆมาได้จนถึงทุกวันนี้แต่ใช่ว่าจะไม่มีดราม่าเนาะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่น้องก็ยังทำหน้าที่พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะวินาทีเนาะที่น้องเนี่ยเข้าไปเซอร์ไพรส์ปู่กับย่ากันค่ะโดยที่น้องนะคะบอกว่าเซอร์ไพรส์ครอบครัวครั้งใหญ่น้ำตาไหลหลังจากนี้จะได้นอนหลับสนิทสักทีปู่กับย่าหลามีเท่านี้หลาประหยัดอดออมเพื่อให้มีมือหนีนี่นะคะเป็นโพสต์ของน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะบรรยากาศที่น้องเข้าไปเซอร์ไพรส์ปู่กับย่านะคะทุกคนค่ะ
อะไรนะรอลุ้นนะคะว่าน้องเพลงจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะทุกคน กัน
นี่บ่ไปได้เสียเหมือน ที่ได้มา เออ
โอ้ย เดี๋ยว
แต่อยู่นอนไป
เดี๋ยว
เอ้ย
มาไหมอ่ะ
คือ เงินก้อนนี้นะจ๊ะเป็นเงินที่หนูเก็บมาตั้งแต่ เฮียนแล้วตอนสร้างเฮียนแล้วน้องเพลงก็เก็บเงินก้อนนี้ คือเบิดโตเลยก็ว่าได้เลย <laughs> ก็สิมีส่วนหนึ่งที่เก็บไปซื้อกินแน่แต่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่อีหลีของน้องเพลงนะคะ มื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดหยังวะติค่ะสิเอาไป ไทยธกส สิไปเอาบ้านออกมาให้ปู่ให้ย่านะคะให้พ่อนะคะ มื้อนี้ ก็ คือเงินตัวนี้อะค่ะหนูบ่เคยใส่อิหยังคือจังซื้อของกินอิหยังสิหนูก็บ่กล้าใส่หลายเพราะว่าหนูแพงเงินเจ้าของไว้อีหลีค่ะแพงไว้อีหลีลูกแพงไว้อีหลีลูก เวลายังบ่แพงหนูก็บ่เคยซื้อ คือจังซุมื้อนี้แนวกิน ว่าอั่นซื้อแพงๆบ่พี่หนูบ่อยากกินแพงหนูแพงเงินไว้ซะ จังซี้นะค่ะ ก็สิไปไถเรือนให้ปู่ให้ย่านี่ล่ะค่ะเป็นหยังคือไถว่าติ ย่านบ่มีหมองนอน ย่านเขาเจ้ามาเอาเฮียนไป คือนี่ตัวนี้นะคะ คือมันหลายบาท หลายบาทอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือก่อนนี้หนูจะไปจ่ายส่วนหนึ่ง แต่อีกหนึ่งส่วนมี คือมีหนี้อีกส่วนหนึ่ง และนี่อีกส่วนหนึ่งคือมีสองส่วน แต่ว่าอันนี้จะเป็นก้อนใหญ่ กว่าอีกก้อนหนึ่ง ที่บ่ทันจ่ายเด้อค่ะ กะเสียไปจ่ายให้ปู่ให้ย่าพ่อให้ครอบครัวนะคะ <laughs> เอาไปอย่างว่าหลายรู้ดีใจอีหลีค่ะรู้ดีใจอีหลี
ถามปู่กับย่าแล้วดีใจบ่บัดนี้
พ่อก็ยังบ่เป็น
ย่าก็ดีใจที่หลานได้ขึ้นมาได้ทำผักน้ำแรง บ้านฮักแม่ฮักก็ ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจอีหลามา เขามีจังสิพ่อ
กีฬาก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัวนะคะหลังจากมีเฮียนแล้วกะนี่ล่ะค่ะมาใส่นี่คือจังหนูบอกตั้งแต่แรกๆที่หนูเก่าเขามาในวงการเขามาในวงการหมอลำเขามาในวงแม่แพ้วนะคะบอกว่าอันตอนสัมภาษณ์ว่ายังกระซังจะบอกว่าหนูสิเก็บเงินแล้วก็มาเอาจ่ายธ.ก.ส.ให้ครอบครัว
เจริญเจริญเจริญรุ่งเรือง
มื้อนี้ก็เฮ็ดได้แล้วเด้อค่ะ
นี่แหละค่ะที่น้องเพลงพิมพ์ลดานะคะได้ออกมาเซอร์ไพรส์เนาะครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นปู่กับย่าเนาะค่ะแล้วก็คุณพ่อนั่นเองค่ะเรียกได้ว่างานนี้มันเป็นเงินก้อนโตเลยเนาะไปปิดหนี้ธกสนะคะเพื่อที่จะเอาบ้านออกมาให้ปู่กับย่านั่นเองมันจะได้ไม่เป็นหนี้อีกแล้วนะคะอันนี้ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้องก็คอยปลดหนี้ให้ไปทีละอย่างแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ทีละอย่างเหมือนกันค่ะถือว่าน้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่เก่งมากๆเนาะเดินทางมาในเส้นสายนี้เนี่ยค่ะก็ไม่นานแต่ว่าก็เริ่มมีทุกๆอย่างด้วยตัวของตัวเองแล้วก็หน้าที่ของตัวเองที่ต้องเสียสละเดินออกมาจากโรงเรียนแล้วก็มาสู้เพื่อครอบครัวนี่แหละค่ะก่อนหน้านี้น้องเพลงเนี่ยก็เคยพูดนะคะแทบจะไม่มีอะไรเลยก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนแล้วก็มาเดินทางสายนี้โดยเฉพาะเลยนะคะนี่นะคะก็ได้แรง support นะคะจากทางบ้านฮักแม่ฮักแม่ยกทั้งหลายแล้วก็แม่แพรพราวแสงทองนะคะที่คอยพร่ำสอนแล้วก็อบรมเนาะแล้วก็น้องเนี่ยก็ขยันฝึกฝนพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดนะคะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอา FC หลายๆคนเนี่ยปลื้มใจแล้วก็แม่ฮักเนี่ยปลื้มใจมากๆน้องไม่เสียแรงจริงๆค่ะที่คอย support แล้วก็ให้มาลัยพวงใหญ่ๆพวงโตๆกับน้องเพลงนั่นเองค่ะเพราะทุกบาททุกสตางค์น้องเก็บให้กับครอบครัวหมดเลยนะทุกคนนะอ่ะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยค่ะแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยมากจริงๆค่ะที่สำเร็จสักทีเนาะนี่แหละค่ะคนเราจะสำเร็จก็ต้องสำเร็จไปทีละอย่างแบบนี้เลยนะคะเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็ติดตามผลงานต่อไปของน้องแล้วกันนะคะสำหรับผลงานของน้องในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือ 27 ก็คือวันที่ 27 มีนาคมเนาะผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องค่ะฮอยฮักวันแห่เทียนนะคะ9นาฬิกาปล่อยแล้วนะคะทุกคนค่ะงดงามอลังการตามากๆสำหรับMV แล้วก็ ฉากต่างๆนานานะคะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบแล้วก็ตะลึงมากๆเนาะส่วนเรื่องดราม่านะคะเกี่ยวกับทำนองเพลงแล้วก็คำร้องต่างๆนานานะคะอยากให้ทุกคนโฟกัสก่อนนะคะไปฟังก่อนอย่าเพิ่งดราม่าโฟกัสที่ผลงานแล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดของน้องเนี่ยค่ะน้องตั้งใจทำมากๆ ที่สำคัญนะคะเป็นซิงเกิลแรกในนามของเพลงพิมพ์ลดาแสงทองด้วยนะคะทุกคนเพลงนี้น้องก็ตั้งใจทำจริงๆอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เนื้อหาแล้วก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบให้ดีก่อนนะอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับผลงานเก่าๆที่น้องเคยทำมาเนี่ยทุกคนค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงก็มี ศิลปะของมันเนาะแล้วก็มีเนื้อหาของแต่ละเพลงแตกต่างกันค่ะทุกคนค่ะเสน่ห์ของแต่ละเพลงก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันเนาะ ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเพลงกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะขอให้ผ่านดราม่านี้ไปสักทีแล้วก็อย่าลืมนะคะรอปั่นวิวแล้วก็รอเชียร์นะคะผลงานเพลงใหม่ของน้องด้วยค่ะ9นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะรับชมพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้ก็มีคิวงานนะคะสำหรับ น้องเพลงพิมพ์ลดาก็เป็นคิวงานของลิเกแล้วก็หมอลำซิ่งนั่นเองค่ะจะเป็นยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะ นี่นะคะอีกอย่างค่ะฝากไว้เนาะตอนก่อนปิดคลิปแล้วกันค่ะทุกคนน้องนะคะบอกว่าวันนี้รอคอยสิ่งที่หนูต้องรักษาไว้มันอาจจะไม่เยอะสำหรับใครแต่สำหรับหนูมันเยอะมากๆสำหรับเด็กอายุ 18 ปีที่ต้องออกจากโรงเรียนมาหาเงินจุนเจือครอบครัวและแบกรับภาระทุกอย่างตลอดระยะเวลา1ปี 6 เดือนกับการเดินสายเป็นศิลปินของหนูระหว่างทางมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินจนบางครั้งหนูแทบจะรับไม่ไหวรวมถึงเจ็บป่วยบ่อยครั้งเพราะสุขภาพหนูไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่นสิ่งที่หนูเจอมาบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วแต่โชคดีที่หนูมีกำลังใจจากคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่แพรวแม่ยุ้ยคูเตอร์พี่เอพี่ๆในวงและ FC น้องเพลงคอยให้กำลังใจหนูฝ่าฟันความรู้สึกนั้นมาได้ทั้งหมดนี้คือเงินเก็บของหนูทั้งหมดที่เก็บสะสมมาหลังจากสร้างบ้านเสร็จจนถึงวันนี้หลังจากที่แบ่งให้เงินเดือนปู่กับย่าพ่อแม่ส่งน้องสาวเรียนและค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวแล้วนั้นทุกบาททุกสตางค์คือเก็บออมทั้งหมดตัวหนูเองอยากได้อะไรไม่เคยกล้าซื้อไม่ใช้เงินเกินตัวจนได้เงินก้อนนี้มาวันนี้และที่ต้องนำเงินไปใช้หนี้ธกส.ให้กับครอบครัวเพื่อที่จะได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สงบสุขค่ะ หลาได้เฮ็ดแล้วเด้อหลาเฮ็ดได้แล้วเด้อจ้าหลังจากนี้สิได้นอนหลับสนิทสักทีสบายใจขึ้นมากๆเลยจ้านี่นะคะขอบคุณเวทีอันทรงเกียรตินะคะแพรวาวแสงทองที่ให้น้องได้ทำมาหากินขอบคุณแรง support จากบ้านฮักน้องเพลงขอบคุณแรง support จากแม่โกน้อยขอบคุณแรง support จาก FC ทุกคนที่รักน้องเพลงหนูรักทุกคนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ท้ายคลิปแล้วกันค่ะน้องนะคะได้โพสต์ไว้เนาะทุกคนเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่ของน้องด้วยเลยกันค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยละกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ